สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า The Border Experience นั่นเองนะครับผมเด้อครับผมเอาละผมหายไปตั้งนานแน่เออคือผมติดธุระนั่นเองนะครับน้องๆหนูๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้ลงคลิป ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ขอโทษจริงๆ ผมติดงาน ผมเพิ่งว่างนะเนี่ยเนี่ยเฮ้ยอะไรอะเปิดไฟภายในสำนักงานเหรอเออเอาเอายังไงดีเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห โอเค แล้วตรงนี้ต่อใช่ไหม วันนี้ผมก็จะมาเล่น map The Border Experience นั่นก็คืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ประสบการณ์หลอนในชายแดนเหรอ อันนี้คือปืน น่าจะต้องจ่ายตังค์แน่ๆ อันนี้ไง โทรศัพท์รับดีกว่า อ้าว เราได้งานใหม่นี่ว่า มันค่อนข้างเย็นในวันนี้ เปิดเทอร์โมสแตท เปิดอะไรวะ เปิดหม้อทำความร้อนเหรอ แล้วยังไงต่อครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง อ๋อ วิ่งวิ่งวิ่งกด shift เนาะวิ่ง อ๋อ เปิดที่ทำเครื่องทำอุณหภูมินั่นเอง ล้างถังขยะภายนอก <laughs> อ้าว เหมือนเดิมนี่หว่า ให้เราทำความสะอาดอะไรสักอย่าง โอ้ ดูเหมือนเราจะเป็นพนักงาน เราเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยตรวจสอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ในเส้นแบ่งระหว่างประเทศนั่นเองนะครับผม border แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าใครเนี่ย เอ้ยทำไมไม่ช่วยผมทำ quest ให้เสร็จเลยอะ เอามีสายเข้ามาอีกแล้ว ใครโทรมาทีนี้ เข้ามาดูก่อน สวัสดีครับผม เอาไม่เห็นพูดอะไรเลยอ้าวให้เราเปิดแล็ปท็อปของ เราเองแล้วก็ค้นหาไฟล์ในห้องด้านหลังไหน คอมพิวเตอร์ผมอยู่ไหน อ๋อไปชี่เสียงอะไรวะ ไม่ล็อกว่ะเปิดไม่ได้ ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง ผมนั่งแล้วแล้วยังไงต่อทีนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดดิ นี่ปืน ไฟในห้องด้านหลังเหรอ ตรงนี้ใช่ไหม อ้าวทำไมมันเปิดไม่ได้วะตรงนี้ ไฟตรงไหน ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ นี่เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะผมว่า แล้วก็มาตรงนี้ต่อ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมล็อกผมไว้ในนี้ เออ มีใครบางคนอยู่ข้างนอก ส่งเอกสารให้พวกเขา สวัสดีครับผม เอาเอกสารไปเลย คนนี้เป็นใครอ่ะ อ้าว แล้วก็เดินจากหายไปเฉยเลย เดี๋ยวผมจะวิ่งตามเขาดู เขาจะไปไหน เอาให้ผมมาที่เดิมอ่ะ ตรวจสอบ จดหมายในแล็ปท็อปของคุณ เอาเลยเพื่อนอีกคนนึงผมหายไปไหนละอ้าวออกแล้วเหรอ ให้ผมเล่นคนเดียว สงสัยกลัวแน่ๆเลย งั้นไม่เป็นไร ขอชิลินคนเดียวก็ได้ อ่า เสียง Windows เสียงนี้คุ้นๆมากเลย ไม่มีใครโทรมาอีกแล้วอ่ะ รับโทรศัพท์ อ้าวทำไมเงียบกิ๊บ ปิดไว้ก่อนกลัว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  Find the file in the back เอาอีกแล้วเหรอ หาเอกสารในหลังห้องอีกแล้วเหรอ ตรงนี้ เดี๋ยวเอามีคนมารอรับเอกสารอีกแล้ว อ่า มีใครบางคนอยู่ข้างนอก ส่งเอกสารให้พวกเขา เอาล่ะ เราก็จะส่งเอกสารให้กับ บุคคลถือ เอกสารนิรนามคนนี้กัน เอ้ย เมื่อกี้นี่อะไรวะ หรือว่าผมตาฝาดวะ เราจะวิ่งตามมันไปนะครับผม ได้ไหม เอ้ยบ่ได้ว่ะ เอา โอ้ บรรยากาศภายนอกทำไมมันดูน่ากลัวอย่างงี้ อย่างเงี้ยทุกคน เราวิ่งตามมันไป ไปไหน รอด้วย โอ้ย ไปไม่ได้ว่ะ หยิบอาหารกลางวันของคุณจากด้านหลัง เฮ้ย อาหารกลางวันเหรอ นี่มันกลางคืนนี่หว่า หรือว่านี่เป็นกลางวันแต่ไม่มีแสงแดดเข้าถึงเหรอ อะไรประมาณเนี้ย อาหารของเราอยู่ไหนวะ อาหารจ้า อ๋อ นี่เหรอ ตรงนี้ จะมีอะไรแปลกๆโผล่มาปะเนี้ยอ้าว เดี๋ยว อ๋อ ผมนั่งเก้าอี้ก็ได้ อ่า มีอะไรรายงานมาอีก Find the file in the snow อ้าว ให้ผมหาเอกสาร ในหิมะเหรอ เป็นไปได้เหรอ อ้าว แล้ว ที่ไหนวะ หิมะ ผมไม่เห็นกองหิมะเลยอะ อ้าว ตรงนี้ออกไปไม่ได้ หรือว่าเราต้องเข้าหลังร้านเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาดูตรงนี้ก่อนว่าผมเข้าได้ไหม เออ ผมออกมาได้ปะ โอ้ เสียวๆ กว่ามีอะไรมาไล่ผมอีก เสียวๆ ผมมีไฟฉาย เฮ้ย มันอะไรวะเมื่อกี้นี้ โฟลเดอร์เหรอ เหมือนมีตัวประหลาดเมื่อกี้นี้ทำให้ผมตกใจเลยอะ เออ มีตัวอะไรบางอย่าง โผล่มาแล้วก็ทิ้งเอกสารไว้ คุณควรจะอยู่ข้างใน เอาแล้วบอกให้ผมออกไปค้นหาเอกสารในกองหิมะทำไมเนี่ย รับโทรศัพท์อีกแล้ว นี่ไง ฮะ ค้นหาเอกสารพิเศษที่ด้านหลัง เอกสารพิเศษที่ด้านหลังเหรอ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ เปิดไม่ได้ว่ะทุกคน อยู่ด้านหลังเลยเหรอ อ่า เปิดตรงนี้ใช่ไหม โอ้เย่ คือเอกสารอะไรอะ เต็มปึ๊กเลยอะหืมตรงนี้คืออะไร อ๋อ วางลังไว้บนโต๊ะของคุณสำหรับเจ้านาย ลังอะไรอะ รังสีอำมหิตเหรอ อ๋อ รอให้นายมาตรวจสอบใช่ไหม อ้าว เอาอย่างนี้อีกแล้ว ไฟดับตลอดเลย อู้ ไฟฟ้าดับเหรอ เอายังไงดีทีนี้ผม โอ้โห อ้าว มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ด้านหน้า รีสตาร์ทพลังงาน โอเค ผมไปซ่อมเครื่อง ปั่นไฟอีกแล้วอ่ะ มีอีหยังจะมาไล่ผมปะเนี่ย ฮะ มันจะมีตัวอะไรสักอย่างมาไล่ผมไหม เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย เมื่อกี้นี้มันตัวอะไรวะ รับโทรศัพท์อีกแล้ว รวดเร็วมากเลย ใครมันโทรมาบ่อยๆจังเลยวะ เดึกเดินเที่ยงคืนอย่างเงี้ย ให้ทำอะไรเนี่ย เอา มีไฟไหม้ออกไป อ่ะบัตอ่ะอ่ะเอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ มันมันมันไม่พูดได้เฮ้ย เฮ้ย ออกไปยังไงวะ โอ้โห มันจะฉลาดที่จะ สร้างสัญญาณขอความช่วยเหลือ รวบรวมสีแท่ง อ๋อ ให้ผมรวบรวมไม้สีแท่งเหรอ จะมีตัวอะไร มันไล่ผมปะเนี่ย เดี๋ยว ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ ผมขึ้นไปได้ไหม ขอขึ้นข้างบนก่อน โอ้โห หอคอยนี่ทำไมมัน โอ้สุดยอด ว้าว แล้วมาหลบฆาตกรตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดมีใครมาไล่ผมอะรวบรวม แท่งไม้ก่อนตอนนี้ แล้วจุดขอความช่วยเหลือเหรอ หรือยังไง เฮ้ย ตรงนี้ทำไมแท่นไม้ตรงนี้ทำไมมันไกลจังเลยวะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ว้าวอหย่างวันนี้ ตัวประหลาดหรือว่าอะไรวะ กระโดด โอ้ ผมเข้าไปไม่ได้ ถ้าเข้าไปนี่ผมคงโดนไฟคลอกตายแน่ๆเลยทุกคน อ่าไอ้ตัวนี้ อีกแล้ว อะไรวะ ตอนนี้สร้างสัญญาณขอความช่วยเหลือ อ๋อ สร้างยังไง ยังไง อ๋อ ตรงนู้นเหรอ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย เย้ ไฟไหม้ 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 อะไรวะแสงมัน จุดไฟเหรอ หรืออะไรฮะ เย่ ขอความช่วยเหลือจะอยู่ระหว่างทาง อยู่กับไฟมีบางอย่างอยู่ข้างนอก อ้าวเหรอ ทำไมเฮลิคอปเตอร์ถึงใช้เวลานาน ใช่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  กลัวอยู่นะเนี่ย จะมีใครโผล่มาปะวะ สัญญาณกำลังจะหมด หาไม้อีก เอาอีกแล้วเหรอ มีตัวอะไรมาไล่ผมปะเนี่ย มันจะมีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า อีอย่างเนี้ย ตอนนี้ใส่มันในสัญญาณ อ๋อ ตอนนี้เติมไฟได้ เติม น่าจะพอแล้วสำหรับตอนนี้ โอเค ยังไงต่อ เอาเฮลิคอปเตอร์เกือบจะมาถึงแล้ว ภายใน สามสิบ วินาที เอา เอาเฮลิคอปเตอร์ตกเหรอ What was that? What was that sound? You can explore or wait for the helicopter. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะให้เรา ไประเบิดหรือว่าอะไรวะ หรือรอเฮลิคอปเตอร์ดีอ่ะ ผมต้องเลือกแล้วสิ อันนี้มันคืออะไรวะ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ไม่ใช่ให้ผม <laughs> มันให้ผมมาดูว่ามันคืออะไร ตัวดูว่ามันคืออะไร อ๋อเหรอ เอาเลยเราทำลาย ไอ้เจ้าไม้ กั้นนี้ก่อน ดูซิว่าจะได้อะไร เว้ย เมื่อกี้นี่อะไรวะ เฮลิคอปเตอร์ ไปดีกว่า ไปดีกว่า จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า เดี๋ยวเรามาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เอ้ยใช่ไหมวะเฮลิคอปเตอร์เหรอ อ๋อใช่จริงๆด้วยทุกคน แล้วทำไมใบพัดไม่หมุนวะนี่ไงเอ้าแล้ว what อะไรเนี่ยผมขึ้นไม่ได้เอ้ายังไง อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงเรียบร้อย โอเค ขึ้นมาแล้วทุกคน